สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูส้มจะพาพวกเรามาหาวิธีการตรวจสอบการเป็นฟังก์ชันกันนะคะ
การตรวจสอบการเป็นฟังก์ชันนะคะ ก่อนอื่นเลยเด็กๆไปดูก่อนว่ารูปแบบที่โจทย์กำหนดให้เนี่ยเป็นรูปแบบไหนนะคะ แบบแรกคืออยู่ในรูปคู่อันดับ หรือแบบที่สองอยู่ในรูปของกราฟนะคะ ถ้าอยู่ในรูปของคู่อันดับเนี่ยเด็กๆดูง่ายมากเลยค่ะ นั่นก็คือหน้าซ้ำหลังต้องซ้ำด้วยนะคะ แต่ถ้าหน้าไม่ซ้ำนะเด็กๆเป็นแน่ๆ อีกครั้งนะ หน้าซ้ำหลังต้องซ้ำด้วย หน้าไม่ซ้ำเป็นฟังก์ชันแน่ๆ ดังนั้นลองไปตรวจสอบง่ายๆกันก่อนนะคะ เช่น อาร์ หนึ่ง นะ เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในเซตคู่อันดับแบบนี้ เด็กๆจะพบว่าเราดูตัวหลักๆก็คือดูตัวหน้า สังเกต อุ๊ย หน้าซ้ำกันนี่นา มีหนึ่งเหมือนกันเลย หน้าซ้ำหลังต้องซ้ำด้วย ถึงจะเป็นปรากฏว่าหน้าซ้ำแต่หลังไม่ซ้ำกันค่ะ แบบนี้ก็แสดงว่าไม่เป็นฟังก์ชันนะคะ อาร์ สอง สังเกตว่า อุ๊ย หน้าเป็นหนึ่ง หน้าเป็นสอง หน้าเป็นสาม หน้าไม่ซ้ำ หน้าไม่ซ้ำ เป็นฟังก์ชันแน่ๆค่ะ อาร์ สาม ค่ะ หน้าเป็นหนึ่ง หน้าเป็นสอง หน้าเป็นสาม หน้าไม่ซ้ำ หน้าไม่ซ้ำ เป็นฟังก์ชันแน่ๆค่ะ อาร์ สี่ ค่ะ หน้าเป็นหนึ่ง หน้าเป็นสอง หน้าเป็นสาม อุ๊ย หน้าไม่ซ้ำ หน้าไม่ซ้ำ เป็นฟังก์ชันแน่ๆค่ะ สังเกตเห็นไหมคะ ทำไม่ยากเลย ขอแค่เด็กๆตรวจสอบได้ว่าหน้าซ้ำหลังต้องซ้ำด้วย ถ้าหน้าไม่ซ้ำเป็นแน่ๆนะคะ โอเคค่ะ รูปแบบต่อไปแบบที่สองคือแบบกราฟค่ะ ให้เด็กๆตรวจสอบได้ง่ายมาก โดยการลากเส้นตรงขนานแกน y ค่ะ ถ้าลากขนานแกน y แล้วตัดกราฟเพียงจุดเดียวเท่านั้น เราจะบอกว่าเป็นฟังก์ชันครูส้มจะลองลากนะคะ กราฟตัวแรก ปรากฏว่าจากกราฟตัวที่หนึ่งไม่ว่าจะลากตรงไหนก็แล้วแต่พบว่ามันตัดกราฟแค่เพียงจุดเดียวเท่านั้นค่ะ แสดงว่าข้อนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันแน่ๆ เพราะว่าไม่ว่าลากยังไงก็แล้วแต่เนี่ยตัดกราฟแค่เพียงจุดเดียวนะคะ เห็นไหมคะ อ่า ต่อไปค่ะไปดูกราฟที่สองกันบ้างนะคะครูส้มลองลากเส้นตรงขนานแกน y ค่ะ ปุ๊บ อ่า ตัดเลย แค่ลากเส้นเดียวปุ๊บตัดตั้งสองจุดแบบนี้นะคะ แสดงว่าตัวนี้ก็จะไม่เป็นฟังก์ชันนะคะ ดังนั้นสรุปอีกหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าเป็นคู่อันดับให้ตรวจสอบการเป็นฟังก์ชันโดยดูหน้าซ้ำหลังต้องซ้ำด้วย ถ้าหน้าไม่ซ้ำเป็นแน่ๆนะคะ ถ้าเป็นกราฟให้เด็กๆลากเส้นตรงขนานแกน y ถ้าตัดเพียงจุดเดียวเท่านั้นเราจะบอกว่าเป็นฟังก์ชันนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย